จากนั้นก็ใช้เลื่อยเซาะบากตามยาวให้เป็นร่อง อัดกาวใส่ลวดที่ตัดเตรียมไว้เข้าไปเพื่อเป็นไส้
พยายามหย่อนกาวอีก ที่
เป็นรากเกี่ยวกับตัวเบ็ด
หัว
แล้วก็ใช้สเปรย์สีดำขาวบรรจงพ่นฉาบไปบนเนื้อไม้ทิ้งไว้ให้แห้ง พอแห้งสนิทดีแล้วก็ใช้สีทาเล็บของคุณสุภาพสตรีนั่นแหละครับทาทาบลงไป เกลี่ยสีผสมกันให้เหมาะเจาะแล้วจึงทาทับด้วยน้ำยาเคลือบเล็บเพื่อความเงางามและไม่อิ่มน้ำ
เหลืองชมพูแดงนี่ได้หมด แต่ว่าควรจะอ่อนๆ ดูสีให้มันหวานหน่อย
ติดตัวเบ็ดเข้าไปตามตำแหน่งพร้อมใบพัดสเตนเลสก็เป็นอันเสร็จสิ้นกรรมวิธีการทำเหยื่อปลอมของคุณสุทธีสุทธิวงศ์
ตัวนี้กะว่า ขึ้นลง ประมาณสักนิ้วหนึ่งขึ้นลง ทิ้งไว้ให้มันเลี้ยว อย่าให้ยาวมาก เสร็จแล้วก็หักตัวนี้ไปเลย หักแล้วก็บิดให้ดีๆนะต้องบิดให้กลมเป๊ะเลย ให้กลมเพื่อจะลูกปัดนี่มาหมุน ตัวหนึ่ง ตัวหลังก็เหมือนกัน ใส่บ่วงเข้าไปก่อน ตัวได้ใส่เบ็ดก็ต้องวัดอีกว่ามันลงง่ามไหน ที่มันจะนั่งพับตัวเบ็ดไปไม่เกะกะ เพราะนั้น ตัวนี้มันจะออกมาเป็นลักษณะของ ตัวเบ็ดแล้วก็ ตัวสุดท้ายต้องให้ตรงหมายถึงว่า พับเข้ามาแล้วเนี่ยมันต้องฝังร่องได้แล้วก็ทางที่ดีจะไม่ต้องมันจะต้องไม่เกี่ยวกันหมายถึงว่า ตัวนี้กับ เบ็ดหน้าเบ็ดหลังนี่จะต้องไม่เกี่ยวกันอย่างนี้ไม่เกี่ยวแน่นอน นั่นคือเราขยายตัวนี้ให้ได้ ให้มันยาวไปอีกนิดหนึ่งบางคนทำให้สั้นมันก็
คราวนี้แหละครับ
คล้องกันได้
ชะโดตัวร้ายๆไม่ว่าที่ไหน
นี่เราก็ได้เหยื่อที่
ถ้าใช้มันถูกวิธีก็ไม่มีเหลือแล้วครับ
ใช้ตกชะโดได้แล้ว
เกิดเป็นหนุ่ม เกิดเป็นชาย เกิดมาพร้อมความสงสัย เกิดมาสมบูรณ์ เป็นชายสมชาย แต่ชีวิตคล้ายขาดสิ่งใด จึงต้องค้นหา จึงต้องเดินทางยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจฝัน จึงต้องเดินทาง ยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจ ฝัน